สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone 5 ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ www.facebook.com/quicksab กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ 1 สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ 30 สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone 5 ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone 5 รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet 5 รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ 1 คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด 1 เดือน ยิ่งโหวตมากเม้นมากยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราแจกแค่ 2 เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ถ้าพูดถึงพัฒนาการของตัวเองนะผมว่า เรื่องเต้นนะครับผมเป็นพัฒนาการอย่างแรกเลยที่ผมคิดว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องร้องเพลงนะครับผมก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะปรับแนวได้จนผมคิดว่า น่าจะสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ผมก็ชอบ R&B มากพอกับแนวร็อกนะครับที่ผมร้องอยู่ทุกวันครับผม
เจ้าตูนเนี่ยผม mark เอาไว้เพราะว่ารู้สึกว่า ตูนเป็นคนที่ขยับได้เร็ว กล้ามเนื้อในการขยับเขาเนี่ย คือก้าวทันตามจังหวะเนี่ยทันแต่ว่าตัวลาย body เขาอาจจะยัง pose ยังหาท่า pose ของตัวเองยังไม่เจอประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องให้เขาไปฝึกยืนหน้ากระจกหัด pose หัด act หัดอะไรพวกนี้ ครับ
แล้วก็ปิด แค่นี้ แล้วก็ดูกระจกด้านข้างมันจะเป็นลายนี้แค่นี้ แล้วนี้ตัวค้างไว้สะโพกอ่ะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับคือ ทุกครั้งที่ผมสอนเสร็จเนี่ยผมจะบอกว่าท่านี้ไปฝึกมาผมจะให้การบ้านน้องเขาสักสองสามอย่าง ให้ไปอย่างนี้ทุกครั้งแต่ทีนี้พอกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ย ก็จะมีบางคนทำได้กับอีกบางคนก็ยังทำไม่ได้อยู่ดีนั่นหมายถึงว่าคนที่ทำได้ก็คือไปฝึกมาและคนที่ทำไม่ได้ก็ไม่ได้ฝึกมาอันนี้ผมก็เตือนไป แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีเพราะว่ายัง น้องด้วยความที่ว่าน้องเขา ก็ใฝ่ที่จะเรียนด้วยแล้วก็ด้วยความที่ว่า เขาก็ มีพรสวรรค์ในตัวเองดังนั้น เวลาผมสอนอะไรมันก็ง่ายต่อคนที่สอนแล้วก็ง่ายต่อตัวน้องเองที่จะเอากลับไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของความเป็นศิลปินนั่นหมายถึงว่าความที่เราจะต้องมี ออร่าออกมาจากตัวเองนั่นหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะขยับหรืออะไรแค่ท่าเดินก็ต้องดูให้มันรู้สึกว่ามีออร่าของศิลปินพุ่งออกไปแล้วสำหรับผมมันคือตรงนั้นมากกว่าสำหรับศิลปิน ในส่วนของเรื่องท่าเป็นแค่ acting 1 acting ซึ่งต่อให้ทุกคนทำ act เดียวกันแต่ก็ พยายามที่จะ push ตัวเองครับให้ดู มีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัวเองมาซึ่งตรงนั้นฝากให้เป็นการบ้านของน้องๆว่าทำยังไงที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความโดดเด่นขึ้นมา ไม่ถูกออร่าของเพื่อนกลบไป
ก็ถ้าให้พูดถึงเพื่อนๆในวงนะครับตั้งแต่เดินทางกันมาตั้งแต่รู้จักกันเลยแล้วกันครับผมจนถึงตอนนี้นะครับที่พวกเราฝึกกันมาก็รู้สึกประทับใจนะครับเพราะว่าไม่เคยนะครับใช้คำว่าไม่เคยเลยก็ไม่เคยทะเลาะกันเลย นะครับแล้วก็แต่ละคนก็เหมือนนิสัยอะแต่ละคนมันจูนเข้ากันได้มันโอเคครับผมแม้ว่า สมมุติว่าผมมาเลททุกคนเข้าใจใครมาเลทหรืออะไรเงี้ยเข้าใจว่าติดธุระอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาซ้อมเวลาจริงจังเนี่ยก็จริงจังกันอะไรเงี้ยครับผม มันปกติแล้วเนี่ยในกลุ่มของเราคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่มันจะแบบมีคนที่ชอบซีเรียสอยู่คนหนึ่งเสมออะไรเงี้ยที่ เวลาทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยก็จะแบบอารมณ์เสียแต่ว่าใน Vamp ผมกล้ารับประกันเลยครับว่าทุกคนแบบไม่มีใครอารมณ์เสียเลยครับผมแล้วก็สนุกสนานกันตลอดเวลาครับ ก็การแบ่งเวลาเรียนนะครับของผมนะครับคือตอนนี้เรียนที่มอเรียน7ตัวนะครับจะเรียนเกือบทุกวันเราเลิกประมาณ4โมงเย็นหรืออะไรเงี้ยผมก็จะรีบขึ้นโทเวมาเลยฮะแล้วก็รีบมาซ้อมบางทีซ้อม5โมงใช่ไหมครับแล้วก็ไปจนถึง3ทุ่มนะครับเดี๋ยวก็ซ้อมจนถึง5ทุ่มแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ มันรู้สึกแบบ เมื่อก่อนเราใช้ชีวิตแบบชิลชิลกันไปยังไม่ค่อยรู้ว่าอันนี้คืองานแล้วผมต้องแบ่งคิวของผมเนี่ยไปถ่ายพิธีกรด้วยคือแบบถ้ามีก็จะเป็นตอนคืนผมก็จะแบบอยู่บ้าน
ใครจี๊ดได้ใจอยากกดไลค์แล้วได้ iPhone 5 ขยับมาใกล้ ๆ เลย เพียงพิมพ์ค้นหา Quick แสบหรือพิมพ์ www.facebook.com/quicksab กดไลค์แฟนเพจชวนเพื่อนมาเล่นแอป Shuu and Vamp จี๊ดได้ใจสไตล์ Quick แสบใครคิดว่าแสบพอคลิกมาเล่นกันเลย ทุกโหวตหรือทุกคอมเมนต์มีค่าเท่ากับ 1 สิทธิ์ต้องเล่นรวมกันขั้นต่ำ 30 สิทธิ์หรือมากกว่านั้นในการลุ้นรางวัล iPhone 5 ไปอินเทรนด์ก่อนใครสำหรับคนที่พลาด iPhone 5 รับสิทธิ์ลุ้น Meet and Greet 5 รางวัล พร้อมพาเพื่อนไปแสบได้อีกรางวัลละ 1 คน และ Quick แสบรสที่ใช่ไปกินฟรีตลอด 1 เดือน ยิ่งโหวตมากเม้นมากยิ่งมีสิทธิ์มาก รีบหน่อยนะ เราแจกแค่ 2 เครื่องเท่านั้น โอ้ เวลาแสบๆแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ผมว่าเป็นแนวโน้มเนี่ยไปในทางที่ดี ซึ่งผมเชื่อว่าน้องเนี่ยดูจากพัฒนาการดูจากศักยภาพของน้องแล้วเนี่ยน้องทุกคนมีพัฒนาการและศักยภาพที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ
เราทุ่มเทกับมันแบบสุดแล้วอะเราทำแบบไม่เคยทำอะไรแล้วทุ่มเทขนาดนี้มาก่อนซ้อมเลิก5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ รู้สึกว่าอยากจะได้อะไรกับมันกลับมาบ้างเลยครับผม